I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open.
สำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ แอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน หากใครสนใจพิมพ์ค้นหาใน Facebook ว่าแอดมินต้น TP7 ก็จะเจอเลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆ ที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาเล่นฮีโร่ Ilumia ครับ Ilumia เนี่ยได้ buff มาล่าสุดเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ มันทำให้ตัวของ Ilumia เนี่ยมันเดินได้ไวขึ้น ปกติตัวของ Ilumia เนี่ยมันเคลียร์เลนช้าใช่ไหมแล้วกว่ามันจะเดินไปเลนข้างเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาหรือบางทีเนี่ย เพิ่งเคลียร์ creep เสร็จ creep มันก็ออกมา มันก็แทบจะมาชนกันแล้วนะครับผม แต่พอแบบโอ้ยไอ้นี่มัน ห้าวหาญนะไอ้นักมวยตัวนี้ แต่พอปรับมาแบบนี้ครับผมรู้สึกว่าตัว Ilumia เล่นง่ายขึ้นนะครับผมเดินเกมได้ดีขึ้นนะครับ แล้วไม่ได้แค่วิ่งไวอย่างเดียวนะครับผมยังได้ฟื้นฟู mana ด้วยนะสำหรับ passive ใหม่ของ Ilumia นะครับผม แล้ว passive นี้นะครับมันจะทับกับ boost ความเร็วเคลื่อนที่นะมันไม่สามารถออกทับกันได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าออกนะครับผมเห็นมีคนออกเหมือนกันเล่น Ilumia แล้วยังออก boost วิ่งไวอีกนะครับผมซึ่งมันคือมันไม่ได้ผลนะครับคือมันนับเป็น มันนับจากวิ่งไวของ passive แล้วนะครับ ต้นไม้ flick ตบแบบนี้ผมก็ต่อ combo เลยครับผม วิกเตอร์อยู่ในพุ่มนะนาคอยเข้ามาครับตรงนี้ skill หนึ่ง cooldown กลับมาครับ ปึ้งปึ้งอุ๊ยไม่โดน flicker ครับสะบัด2แล้ว1ครับผมโอเค creep กลางไปแล้วครับผม2ตัวครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูด creep ในป่าต่อครับ ลัดด้วยนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ไม่เลเวล3ครึ่งหลอดนะครับ ที่เราสามารถลัด creep ป่าได้เนี่ยเพราะว่าป่าเนี่ยมาเอา creep กลางเราไปแล้ว2ตัวนะครับผมยังไงเขาก็ เลเวล4นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ลัดเนี่ยเราจะเวลไม่4นะครับผม ตรงนี้คือสำคัญเลยนะเล่น mage พยายามหาเลเวล4ให้ได้ครับมันจะเล่นง่ายใน fight มังกร ผมมารอมังกรนะ เอาเอ้ยเป็น dark นี่ ต้นไม้ ได้ไหม อ๋อผมก็เห็นสจวต carry สจวตกับไฮยาเตะมันอยู่ข้างบนทุกคนไอ้ก็นึกว่าเลนบนอะคือเลน carry ไม่ใช่อะ เลนบนเลน offlane ก็ว่าทำไมเพื่อนไม่ได้มาตรงนี้สรุปแล้ว เราไม่ได้ object อะไรเลยนะครับผมฝั่งนู้นก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมวิ่งช่วยป่าฟาร์มก่อนนะครับป่าเนี่ยจะได้ออกไปเอา object ไวๆเนาะ ก็ดูครับว่าเขาจะเล่นตรงไหนฮายาเข้าไปลำแล้วครับตรงนี้ โจน่าจะ flicker ครับ โอเคเดี๋ยวผมรับเลนบนเลยแล้วกันนะ เพื่อเรียกรวมตัวเดี๋ยวผมปิดหลังให้ก็ได้นะถ้าอย่างนี้ ฝั่งโจมตีเลยฮะ แล้วผมมาแล้ว แบบนี้ไม่น่าจะรอดนะ ได้ปะโอเคสวย warp กลับบ้านเลยแล้วกันนะครับ โอ้แต่เหมือนว่าจะไม่ได้กลับว่ะทุกคนแล้วมาเช็คเจอ โอเค skill ส่งท้ายไป แล้วก็ Ilumia skin เนี่ย ulti มันโกงนะครับผม ulti อ่ะมันไม่ได้ยินเสียงเลยนะมันเงียบมาก แล้วก็ <laughs> มันโดน ulti ง่ายนะเพราะว่ามันไม่ได้ยินเสียงเนาะ ผมโดนบ่อยครับ skin นี้ ให้ว่าเป็นอีกหนึ่ง skin ที่แบบโกงของ Ilumia เลยนะ
Creep กำลังถูกส่งออกไป
พยายามยึด L ขวาไว้ครับผมเพราะว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าเลน carry เนี่ยอยู่ข้างล่างครับ ถอดเลือดไปให้ได้มากที่สุดนะครับผมได้มาครึ่งหลอด ตรงนี้เราคุ้มกว่านะเขาได้เลือดเรามาแค่ข้อเดียว พยายามห่าง creep ไปด้วยนะ สวยโดนแรดไปอีกแรดเดินเกมไม่ได้แล้วทุกคนตอนนี้ ต้นไม้บีบมาครับแล้วตบ ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไร skill หนึ่งไปและโดนครับตรงนี้ตายไหม โอ้โหรอดดิทุกคน ลิกเตอร์มา ulti เลยครับ อุ้ยแล้วได้แรดมาครับแต่ผมไม่รอด ulti เลยแรดเรียบร้อยแรดตีแล้ว และเขาก็ระวังเราเหมือนกันนะ เขาก็ไม่ได้แบบพยายามที่จะเคลียร์เลนไว้ไม่งั้นเนี่ย โดนเราไปก็เจ็บอยู่นะ
ยังไม่พร้อม
เราบีบล่างได้ปะ ต้นไม้เอานึกว่าต้นไม้จะบีบเข้าหลัง อุ้ย โอ้โหเรียบร้อยทุกคนตรงนี้พลาดจัด
ฝากดูแลป้อมด้วย
เปิด ulti เช็คก่อนไม่รู้ว่าอยู่ไหนกันบ้างครับ ulti Ilumia เนี่ยมันจะเห็นทั้ง map นะ skill ไปก่อนครับ พยายามแบบเดินไปไหนก็ให้มี stack หนึ่งตลอดนะเวลาที่เราเจอ fight เนี่ย เราจะได้แบบ ใช้ skill หนึ่งแบบอัปเกรดได้ พยายามเดินตามต้นไม้อะแบบเล่นตามต้นไม้ได้นะอุ้ยสวยนะ แต่ผมไม่มี ulti ต่อเมื่อกี้นี้ โอ้แย่ละ ไม่โดนนึกว่าโดน ขวามีไหมลองเช็คดูก่อนนะ สวยเฟนิก อ๋อเฟนิกก็ตายเหมือนกัน
โจมตีป้อมศัตรูเลย
นาคอสที่ผมไม่อยากไปเล่นด้วยเท่าไหร่ มันมี skill กันซีซีทุกคน มวยจะเข้ามา โดนผมไปแล้วผมก็โดนมวยโอ้โหแรงมาก แรงมากๆเลย อีฟจะชนอะ ต้นไม้มาด้วยถ้างั้นผมไม่กลับแล้วกันนะเคลียร์เลนนี้ก่อน ผมเล่นเป็นอาโกนี่บูมติ๊กนะเอาแรงๆเลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไป warp นี่ดีกว่าทุกคน
ฝากดูแลป้อมด้วย ของเราถูกโจมตี
ผมต้องเก็บ skill เอาไว้ปัด
ถอย
โอ้ flick เลยทุกคนเอาชัวร์ครับ พอแล้วอย่านะมี
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
flick หรือเปล่า เพื่อนเรากดยอมเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมน่าจะ กันป้อมนี้ไม่ได้อะ เติมเลือดก่อนแล้วกันนะ
จงขยายมุมมองของเจ้าซะ
เดี๋ยวเราต้องรีบ warp แล้วเดี๋ยวเดินไปเล่นข้างล่างต่อนะ เหมือนว่าเพื่อนจะ ถลำลึกเข้าไปแล้วฮะ มาอยู่มาอยู่ พาสีไปโดนอุ้ยโอ้โหแต่เพื่อนเราก็ตายเหมือนกัน โอ้ โหมันจะเข้ามาหรือเปล่าไม่มานะ โอ้แค่นาคอยเข้ามาปาดเราคือเราก็จะตายแล้วอะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เกมนี้นี่ เริ่มยากครับทุกคน เพราะว่า creep เราเนี่ยถูกดันมาเลยแม่น้ำทุกเลนเลยนะ creep เราเนี่ยคือไม่เลยแม่น้ำคนเลย หายหมดผมก็ลองกด ulti เช็ค map ดูนะทุกคน ระวังลิกเตอร์นะ เก็บ skill 2ไว้ดีๆเอาไว้ปัดออก กลางน้ำไม่ควรเคลียร์นะครับ โอ้โหอะไรเนี่ย ไลท์มาไหมไม่มา ลิกเตอร์ครับ คิวไปโดนนะ มืดจัดครับแมปตอนนี้ เอ็ก โดนนะไม่รู้โดนใครอ่ะ เพราะว่าไอ้ Boomstick มันติดนะครับ คิวเทลให้ครับ ต้นไม้รอดปะต้องรอดนะ ไม่รอดนี่แย่ skill zone ไปครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เทลเจ็บมาก ถ้าเลือดประมาณเนี้ยผมสามารถ skill 1แล้ว ulti ตายได้นะครับ เพราะยังไงก็ต้องเดินมาอยู่แล้วเนาะ มีโอกาสที่เราจะปา1โดนอยู่ครับ ไปคลิปตรงกลางก่อน โดนสจวตครับสจวตเจ็บแล้ว
ป้อมในของเรา
สจวตตอนนี้น่าจะกลับเติมเลือดอะ
ถูกโจมตี
ที่นาคอส สวยงาม warp ไม่ยอม warp เลยนะสจวตถ้าเกิด warp พี่น่าจะตายแล้ว ที่เราจะกดยอมแพ้อย่างเดียวเลยอ่ะเล่นก่อนดีนาย
ระวัง Dark Slayer
3 carry อะทีมผมอะ <laughs> ทีมนู้นก็2 carry เหมือนกันอะมาดี อุ้ย ได้ ผมไม่ได้หรอได้สวยอุ้ย อุ้ย ฟิกเลย ไหวยาวแล้วครับ เมื่อกี้นี้ได้มวยมาด้วย นาคอสอาจจะตี dark อยู่ปะเออนั่นไง ขอได้ไหมอะ ไม่ให้ด้วยขนาดมีบูอยู่แล้ว <laughs> ไม่กล้าเดินลึกนะลองเช็คตรงนี้ดูโอเคนาคอสโผล่กลางแล้ว ถ้าเกิดนาคอสมีดาบแดงแล้วฟันคีผมว่าเอาผมตายได้นะ ไม่เจอคนครับสวยเฟนิกซ์ได้นาคอสมา โดยเพื่อนเคลียร์ Vanguard ตัวนี้ครับแล้วเดี๋ยวลงไปที่ข้างล่างเราติให้เลยเขาเดินซ้อนเกิดนี้โดนแน่นอนครับ แต่ว่าก็ ช่วยเพื่อนไม่ได้อยู่ดีนะครับผมเพื่อนตาย มีปะ เจอโดนนะทุกคนอุ้ยตายด้วยติดอาโกนี่ผม ว่าแล้วว่าน่าจะต้อง warp ตรงนั้นนะครับ แล้วเล่นบนนะคือผมต้องไปกันนะเนี่ย ผมวิ่งรับเลนไปทุกคน mage จังหวะนี้ <laughs>
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แวนการ์ด 2ตัวเลนบนครับ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไม่น่ามีอ่ะภูมิเนี่ย ขอแย่สจวตหน่อย อ้อมมาแล้วครับอ้อมแล้วครับแล้วป่ะ แหมไอ้นี่มันกดวิ่ง พยายามหาเล่นนะทุกคนตรงไหนมันเล่นได้ก็จะพยายามเล่นนะครับ ว่าตอนนี้เกมมัน ทรงไม่ดีเลยนะ ผมจะไม่เล่นตัวแข็งนะครับผมเอาสมุดมาเล่นเลยเอาแบบ ulti เดียวอุ้ย เอาแบบ ulti เดียวแบบ carry ครึ่งหลอดอะไรอย่างนี้เลยมันคือทีมจะเล่นง่ายๆนะ แล้วฝั่งนู้นเนี่ยคือ ส่วนมากจะมีแต่ตัวบางๆครับมีลิกเตอร์คนเดียวที่ถึกนะครับผม ที่เหลือบางหมด ลิกเตอร์อ้อมหลังครับ อุ้ยนวดได้นะนวดได้นะ แต่เขาเข้าพุ่มแล้ว อย่าโดนหมัดก็พอครับโดนหมัดไปหนึ่งหมัดน่าจะครึ่งหลอดอะ เดี๋ยวเวลาเติมเลือดนะครับ ลิกเตอร์ยังอยู่ปะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ วัดขึ้นครับตรงนี้ ตอนนี้เกมตึงมาก5 นาที อุ้ย skill ไม่โดนดิ ผมหยุดให้ไม่ได้อ่ะชิบหายแล้วทุกคน เฮ้ยมันอ้อมมาแล้วไอ้ลิกเตอร์ กัดกับต้นไม้ก่อน ผมไม่ได้ flick โอ้ตายแน่เลยวะ อุ้ยเอารอดเอ้า <laughs> โดนรถถังยิงตาย <laughs> ผมฆ่านาคอนได้แล้วเนี่ยสไลด์มา อยู่มันลอยช้า
จะต้องได้รับการตอบแทน
ตาย เรียบร้อย เดินเข้ามาหา skill ผมนี้ไม่รอดครับ ต้องมี flick ทุกคนถ้าเกิดจะเอานาคอสอะตอนเนี้ย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แต่ก็อย่าไปเสี่ยงเล่นกับมันเลยดีกว่าเผื่อฆ่ามันชุดเดียวไม่ตายแต่น่าจะตายนะถ้าเกิดเรามี ulti อะ แต่ต้องมี flick ด้วยไม่งั้น skill เรามันช้า ถ้า flick เข้าไปแล้วเขาแบบหลบเราได้คือเราตายเองเลยแหละเฮ้ย เพื่อนช่วยด้วย โอเค นายคอน่าจะ warp ตรงไหนสักที่เดี๋ยวรอเขา warp ก่อน ปึ้ง เรียบร้อย <laughs> ว่าแล้วว่าต้อง warp ครับ แล้วติดนี้มันเนียนด้วยเดแบบเสียงไม่มี เอฟเฟกต์ก็จางมากนะครับ มา สมุดแห่งความรู้ครับผมชิ้นนี้แหละ ulti ทีน่าจะ 3,000 น่ะ carry โดนอ่ะ ลองหนึ่งหน่อย Damage เราน่าจะพอในการแบบดักฆ่าคนนะผมว่า ยกเว้นลิกเตอร์คนเดียวที่เหลือน่าจะตายหมดนะ เอ๊ะครับ โอ้ไม่โดนไม่มีใคร
ลองนี่หน่อยเป็นไง
ก็จะเดินมาครับทุกคนรอ skill ขัดโป๊ะเรียบร้อยครับ1เจ็บ เราจวดกลับบ้านแน่นอนครับทุกคน ไม่มีคนทำบนเหรอผมทำเองก็ได้ เฮ้ย ตีให้ ตูม สวยอ้าวแบบนี้ จบได้นะ เขาตาย2ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ดันบนเลยดันบนดันบนดันกลางคนหนึ่งพอ เอ๊ะเดี๋ยวผมซ้อนเดี๋ยวผมซ้อน อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดีนะ ดีนะเฟนิกซ์เอาดีเอาดี ขัดลิกเตอร์สะบัด หนึ่งอีกลิกเตอร์กดล้าง ได้ป้อมบนแล้วเพื่อน เดินซ้อนอย่างเงี้ย ulti ดีครับ หายไป นี่เนี่ยหนึ่งไปครับ ระวังนาคอสด้วยนะครับผม แล้วคอย skill ใส่นาคอสก็ได้นะถ้าเกิดนาคอสแบบเข้ามา ลิกเตอร์เข้ามาก่อนครับลิกเตอร์ไม่น่ารอดครับแล้วฮายาเข้าไปลำตรงนี้ แล้วมวยตายครับอุ้ยต้นไม้ไถ่พอดีแต่ได้นาคอสเหมือนกันครับ เราบีบเทลว่าแม่เทลเล่นที่เหลือตีบ้านที่เหลือตีบ้านผมจัดการเทลให้ โอเค GG ครับผม เกมแอบตึงอยู่นะทุกคนช่วงกลางเกมเนี่ย คือ คีปเราแบบ ดันไม่ไปไหนเลยทุกคนโดนเล่นหน้าบ้านตลอดนะ แล้วก็มีบางจังหวะที่ผมแบบ ตัดคนได้นะครับผมในหนึ่ง combo นะ ก็เล่นแบบบิ้วแรงเลยอ่ะทุกคนเพราะว่า เราไม่อยากไปหวังพึ่ง damage จากทีมเนาะเราอยากแบบมี damage แล้วก็ฆ่าได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับผมก็ต้องแบบเล่นเซตแรงๆหน่อยนะครับ เกมนี้ก็ฆ่าไปถึง12เลยนะเล่น Ilumia ฆ่า12เนี่ย ไม่ค่อยเห็นนะครับผมส่วนมาก Ilumia จะ assist เยอะครับผมแต่ว่าเกมนี้คือได้ฆ่าเยอะเพราะว่าฝั่งนี้ตัวบางๆเยอะนั่นแหละทุกคนเจอ skill เราไปทีก็ครึ่งหลอดแล้วนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับ Ilumia ใน patch นี้ผมว่าเป็น mage ที่น่าเล่น1ตัวนะครับผมถ้าเกิดหยิบมา combo กับอย่างเช่นเบลดัมต้นไม้เทนอะไรพวกนี้หรือว่าแก๊กเนี่ย combo กับ Ilumia ก็จะโหดมากๆเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่20 บาทเองนะครับผมใครที่สมัครมาแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ